โอเควันนี้เราจะมาแกะกล่องไอซ์บ็อกกันนะฮะวันนี้จะเป็นพัสดุชิ้นใหญ่เลยนะครับ ก็ สั่งมาจาก Shopee นะครับเป็นเขาเรียกว่าเครื่องกรองน้ำนะครับ แกะให้ดู พอดี นอนไม่หลับก็สั่งคืนนะฮะ เดี๋ยวสั่งมา ดูแล้วเข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามกด subscribe หน่อยคลิปนี้ก็จะมาแกะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว เรื่องการติดตั้งเดี๋ยวติดตาม EP ตอนต่อไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นร้านมาให้ดูนะครับว่าเป็นร้านอะไรนะครับ นี้ฝา กล่องฟิลเตอร์ นะครับแล้วก็ มี ตัว อันนี้ก็จะมีไส้มาให้นะครับใส่มาให้หนึ่งอย่าง อันนี้ที่ถอดนะครับมีมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นที่แขวนนะครับก็มีทั้งหมด3อัน มีมาให้ นะครับ อันนี้ก็พร้อมไส้กรองเลย มีมาให้ อันนี้ก็ พร้อมไส้กรอง เรามาดูว่าไส้กรองแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไงขออนุญาตเอากลับไปไว้ที่อื่น นี่เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ คือ ราคาสาม เขาเรียกว่าอะไร3ชิ้นเนี่ยนะครับ 1,000 มีทอนนะครับไม่รวมโค้ดส่วนลดอื่นนะ อื่นเยอะ ดู นี่เป็นไส้กรอง PP 5 ไมครอน อ๋อเป็นแบบ เป็นไส้กรองแบบ PP นะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียด มีเขาเรียกว่า ธงชาติสหรัฐด้วยนะครับผม ร้านเขาขายดีนะ หนึ่งอัน อันที่สองนี่หนักหน่อยนะครับ ไอตัวนี้ออกแนวแบบเป็น อันนี้เป็นไส้กรองแบบเขาเรียกว่าคาร์บอนนะครับเป็นตะแกรงมาเลยใช่ไหมเขาเรียกว่าคาร์บอน CTO ไม่ใช่ละ Block Carbon Filter นี่เขียนไว้เลยนะครับ แต่ตรงนี้มันมีรอยขาดอ่ะ ขาดเพราะอะไร ตั้งไว้แล้วนะ เปิดดูอันนี้สุดท้ายน่าจะเป็นเรซินนะ ใช่ไหม เชื่อวิ ใช่แล้วส่วนอันนี้เป็นเรซิน นี่ อันนี้เป็นเรซินนะ คือมาตรฐานสหรัฐอเมริกาหมดเลย นี่ดู นะครับ งานประกอบอะไรต่างๆถือว่าโอเคครับ ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่เลยนะครับ ฟิลเตอร์ตรงนี้หนา นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติม มีฟิลเตอร์อะไรอีกอันนี้จะเป็นฝาเขานะครับ ใช่ไหม ใช่ละเป็นฝา เดี๋ยวแกะฝาออกให้ดู ให้นี้ ตัวนึงนี่ฟิลเตอร์เขา ฟิลเตอร์ไม่ฟิลเตอร์จะปักหลังเสียงนี่ ประมาณนี้ มันคือตัวของใคร ถือว่าดีมากเก็บพลังดัน สี่หุ่นทั่วไปนะครับเป็นต้น อุปกรณ์ต่อไม่มีครับ ซื้อเพิ่มเอง แต่ตัวนี้ โคตรดีเลย ทำมาหนักเลยไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย น็อตมีให้ครบครับ ตามมาตรฐานของเขาเลย พุกมีให้ เริ่ม ซื้อแค่ข้อต่อเข้าทางน้ำเฉย นี่ก็คงจะวางแบบนี้ใช่ไหม นี่ยืดอย่างนี้ นี่สายไม่เยอะว่ากันไป ก็ที่ได้มาเป็นขนาด4 หุนนะครับ ประมาณนี้อุปกรณ์ ถ้าคุณซื้อของจากร้านนี้ นะครับให้มีมาไส้กรองมีครบ นะครับ นี่ เอาละนะครับหลังจากที่เราเขาเรียกว่า unbox แกะกล่องนะครับเป็นเครื่องกรองน้ำไปละเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาประกอบกันนะครับไม่ใช่จะมาติดตั้งกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น มีพวกบอลดาวนะครับผม คือผมจะทำเป็น2แบบก็คือว่า ในระหว่างที่เครื่องกรองน้ำมีปัญหานะครับเราก็ยังจะใช้น้ำได้อยู่ นะครับทำเป็นแบบนี้นะครับผมอาจจะ แล้วก็การติดตั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับหลายคนติดตั้งนะครับอาจจะเขาเรียกว่าไง พิสดารนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะใช้เขาเรียกว่า น้ำจากแทงแล้วเข้าบ้านนะครับก็คือว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยคือน้ำผ่านปั๊มมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านเครื่องกรองน้ำแล้วก็เข้าบ้านนะครับผม นะฮะก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าความถูกใจของแต่ละบุคคลนะครับของแต่ละบ้านเดี๋ยวจะลองดูว่าหลังจากที่ผม ใช้แบบนี้ไปแล้วนะครับผม รู้สึกเป็นยังไงความสะอาดของน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ย้อนหลังอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำกันดูนะครับ เสร็จแล้วผมต่อนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ก็เป็นเครื่องกรองน้ำเดี๋ยวเราจะไล่ขาก่อน ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับ ว่าหลังจากนี้อีกประมาณสัก 2-3 เดือนว่ากันไป ว่าเราใช้เครื่องกรองน้ำแล้ว ผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าดูกันติดตั้งดูมันสกรูมันหลวมเนาะ ผมก็เลยพยายามที่จะเอาตัวนี้มายึดนะครับผม ก็เนี่ย ประมาณนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านมาณที่นี้นะครับ เราดูกันต่อ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะ ก็น้ำเข้าเมนตัวนี้นะครับ ผ่านตรงนี้ไป หากวันใดวันหนึ่งนะครับผม แต่ผมต้องใส่บอลวาล์วตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ บังเอิญเกิดเหตุฉุกเฉิน ไส้กรองน้ำมีปัญหาหรือว่าน้ำรั่วจากเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็จะปิดวาล์วนะครับ แล้วเราก็จะใช้ น้ำต่อตรงเข้ากับปั๊มน้ำ ได้นะครับ บางท่านบอกว่าใช้ตัวนี้ทำไม ผมยึดไว้แค่นั้นแหละนะครับผม เพราะว่า โหลูกมันใหญ่เหลือเกินนะครับผม ก็เลยต้องเอาตัวนี้ยึดไว้รับน้ำหนักนะครับสองอัน ตอนนี้เหมือนเป็นตัวค้ำเฉยๆนะครับสี่ตัวเนี่ย ประมาณนี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูแล้วชอบใจปุ่มรักปุ่มแชร์อยู่ก็อย่าลืมกดให้กับ MotorBee ด้วยนะครับ จบไปกับเครื่องกรองน้ำ